เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันอังคาร ที่ 27 สิงหาคม 2567 ครับ เมื่อวานได้นำเสนอข้อมูล ในเรื่องหลักการในการพิจารณา สิ่งใดถูกสิ่งใดผิดศิลข้อ 2 ซึ่งว่าด้วย อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ซึ่งชาวบ้านทั่วไปที่เขาไม่มีความรู้ทางด้านพุทธศาสนา เขาก็คิดว่าศิลข้อ 2 ห้ามลักทรัพย์เท่านั้นจบแล้ว ที่จริงไม่ใช่ครับ มีทั้งหมด หลายสิบประการ เกือบจะ 20 ประการ แบ่งออกเป็น 3 ลักษณะใหญ่ๆ ก็คือ 1. การโจรกรรม 2. อนุโลมโจรกรรม และ 3. ฉายาโจรกรรม ผมแน่ใจว่า คนเกือบทั้งหมดไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้เลย เมื่อวานได้นำเสนอมาแล้วว่าการโจรกรรมนั้น มันมีองค์ประกอบอยู่ 14 ประเภทด้วยกัน การอนุโลมโจรกรรม มีองค์ประกอบอยู่ 3 ประเภท และ ฉายาโจรกรรม มีองค์ประกอบอยู่ 2 ประเภท ไม่ใช่เฉพาะแต่การลักทรัพย์ครับ การปอกลอก การล้างผลาญ การฉ้อฉล การรับสินบน การหลอกลวง การขี้โตเอาของคนอื่นเขาว่าเป็นของตน การคดโกง การเบียดบัง การยักยอก และสิ่งต่างๆอีกหลายประเภท ถือเป็นการผิดศิลข้อ 2 ทั้งสิ้นครับ ผมพูดรายละเอียดไปแล้วเมื่อวานนะครับ แล้วผมก็นำลิงก์มาไว้ข้างบนนี้แล้ว ท่านที่สนใจและไม่ได้ฟังเมื่อวานนี้หรือลืมไปแล้ว กรุณากลับไปทบทวน เพราะว่าเนื้อหาวันนี้มันต่อเนื่องกับเนื้อหาเมื่อวานนี้ครับ ที่จริงแล้วเมื่อวานเนี่ยผมตั้งใจจะนำเสนอเรื่องท่านเนื่อม แต่ว่าเนื่องจากว่าผมแน่ใจว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่เคยมีความรู้เลยเรื่องพุทธศาสนา ไม่เคยนับถือไม่เคยศรัทธา ผมต้องปูพื้นเสียก่อน ก็ใช้เวลาประมาณ 34 นาที ยังไม่ทันเข้าเรื่องท่านเนื่อม วันนี้จึงขอต่อครับ จะได้เห็นภาพว่าไอ้นักการเมืองกังฉินทั้งหลายเนี่ย มันไปนรกแน่นอนครับ เพราะการเบียดบังที่ดินของท่านเนื่อม มากลายเป็นสนามกอล์ฟเราเอาเงินไปแบ่งสรรปันส่วนกันจากหยิบบีพีเปรมเนี่ย เป็นการตู่การหลอก การลวง การฉ้อ รวมทั้งมีการแจกสินบาทค่าสินบนกับขุนนางชั่วทั้งหลายที่เกี่ยวข้อง จนกระทั่งยงยุทธวิชัยดิษฐติดคุกไปแล้ว2 ปีเพราะกรณีนี้นะครับ ผมเคยเจอนายยงยุทธวิชัยดิษฐ ตอนนั้นผมเป็นแค่พันตรีเท่านั้นแหละครับ เขาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด เขาก็มาเรียนที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร ผมก็จะเป็นนายทหารฝ่ายเสอยู่ที่นั่น ก็ได้มีโอกาสกินข้าวกัน แต่ผมไม่เคยศรัทธาหรอกครับ ผมดูเขาเป็นคนสอพลอแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรมากมาย เพราะเราเป็นเด็ก เขาเล่าอะไรฟัง ผมก็ฟังตามเรื่องตามราว แต่เมื่อใจไม่ศรัทธาเสียแล้วเนี่ยก็ฟังส่งเดชไปอย่างนั้นเองครับ ปรากฏว่า อย่างกรณีของการรับสินบนเนี่ย ผมขอยกตัวอย่าง ซึ่งการรับสินบนมันเป็นเรื่องหนึ่งของการผิดศิลข้อ ๒ นะครับ ท่านคงจำได้ไอ้แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ พอมาโกหกพกลมช่วยเหลือ ไอ้ทักษิณชินวัตร โกหกว่ามันเจ็บป่วยเหลือเกินทำนองนั้นอ่ะ แล้วมันก็ได้สิ่งตอบแทน ได้เลื่อนยศ ได้เลื่อนตำแหน่ง ได้หุ้นใน IRPC ซึ่งหมายถึงเงินทองมากมาย นั่นแหละครับ มันมีก้อนแลกเปลี่ยนกันใช่ไหมครับ และทราบข่าวว่าแพทยสภาก็สอบไปถึงตัวมันแล้วด้วย แล้วก็เห็นว่า มันคงจะมีอะไรไม่พอบมาพากล เดี๋ยวเราฟังคำแถลงของแพทยสภาก็แล้วกันนะครับ ถ้าหากมัน เป็นคนดีไม่คดไม่โกง พูดแต่ความจริง ก็ขอให้มันมีความสุขความเจริญนะครับ แต่ถ้ามันโกหกตอแหลช่วยคนอัปรี ขอให้มันพิมาศป่นปี้ ตกนรกหมกไหม้แล้วกันนะครับ อันนั้นมันเป็นไปตามวิบากของมันเอง เราไม่มีสิทธิ์จะบงการอะไรแล้วครับ แต่ถ้ามันโกหกแล้วมันไปนรก ก็ขอสะใจเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่เป็นข้อหนึ่งในการผิดศิลข้อ ๒ การรับสินบนทั้งหลาย ดังนั้น มันมีเนื้อหาอีกมากมายครับ ผมได้รู้จัก สุภาพสตรีใจบุญ คล้ายๆกับท่านเนื่อมเนี่ยหลายคน เพราะผมอยู่ในวงการการศึกษาเล่าเรียนพระอภิธรรม กรณีของ ท่านแนบมหานีรานนท์ซึ่งผมก็เคยนำภาพ ตอนที่ผมไปตักบาตรตอนเช้ามานำเสนอทาง Facebook จุดประสงค์ของผมน่ะก็ไม่ได้ขี้โม้โอ้อวดว่าแม้ตัวเองใจบุญสุนทานเปล่าครับ ไอ้นั่นเป็นความคิดของคนชั้นต่ำคนไม่เข้าใจ แต่ผมนำภาพตอนที่ไปถวายภัตตาหารเช้า ตอนที่ไปตักบาตรให้กับคณะสงฆ์ที่มูลนิธิแนบนั้น มานำเสนอทาง Facebook เพื่อต้องการให้ท่านเกิดกุศลจิตได้บุญไปด้วย ก็คือเกิดมุทิตาจิต และมีความปิติตื้นตัน มีความเห็นดีเห็นชอบไปกับบุญที่ได้กระทำไปแล้ว ท่านก็ได้บุญไปด้วย ผมก็มีเจตนาอย่างนี้ ที่มูลนิธิแนบทำไมผมไปเป็นประจำ ไม่ใช่วัด เป็นสถานที่ศึกษาทางด้านอภิธรรม ซึ่งเกิดขึ้นจากท่านแนบมหานีรานนท์ ท่านก็มีที่ดินอยู่ใหญ่โตมากผมไม่ทราบว่ากี่ไร่ ท่านก็เปิดเป็นสถานที่ที่ ให้ผู้คนไปปลีกวิเวกและศึกษาอภิธรรมโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น จะไปอยู่ห้องแอร์ก็ได้ ห้องพัดลมก็ได้ อาหารบริการวันละ2 มื้อตลอด ไม่ต้องจ่ายสตางค์เลยสักสลึง ถ้าใครมีจิตศรัทธาอยากจะช่วยเหลือ สมทบทุนในการทำกิจการนี้ อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่า ผู้ที่จะไปปฏิบัติได้นั้น ก็จะต้องผ่านการศึกษาอภิธรรมขั้นต้นเสียก่อน ไม่ใช่ว่าส่งเดชที่ไหน รู้ว่านอนฟรีกินฟรี แห่กันไปอยู่ มันก็ใช้ไม่ได้ นั่นเป็นการฉ้อฉล ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนอยู่ในวงการก็จะรู้จักเห็นหน้ากัน ผมเคยไปปลีกวิเวกที่นี่มา2 ครั้งแล้วครับ ครั้งละประมาณ5 วัน 7 วัน จำไม่ได้เหมือนกันนานแล้วล่ะ ก็เพราะเหตุนี้เอง ดังนั้นภิกษุที่มาที่มูลนิธินี้ จะมาจำพรรษา จำวัดอยู่ที่นี่เลย เขาจะมีอาคาร4 ชั้น ให้เป็นห้องๆสำหรับภิกษุที่มาศึกษาเล่าเรียนอภิธรรม แล้วก็เรียนกันตั้งแต่เช้า 8 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกา ตอนนี้การไปถวายภัตตาหารเช้าเนี่ย ท่านก็ลงมาที่หอฉัน 7 นาฬิกาเขาจะมีการเคาะระฆัง ภิกษุก็ลงมาทยอยตักอาหาร ซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากการที่ท่านเดินบิณฑบาตตอนเช้า แล้วก็ไปจัดรวมกันบนโต๊ะ อีกส่วนหนึ่งก็คือญาติโยมนำมาเอง อย่างผมนำไปเนี่ย ผมก็จะไปสมทบในนี้ ภิกษุพอได้เวลาก็จะลงมาตักอาหารต่างๆไป ก่อนที่จะฉันก็มีการเทศน์ แล้วก็ กรวดน้ำ จากนั้นก็ ท่านก็บริจาคอาหารเดนที่ภิกษุฉันไม่หมดเนี่ยให้กับญาติโยมทั้งหลาย ฉะนั้นใครที่ไปกันแนะกันแหนว่าโอ้พระเนี่ยมีอาหารเยอะแยะเหลือเกินกินทิ้งกินขว้าง ไอ้พวกนั้นน่ะ ใจอกุศลจริงๆครับ เนื่องจากว่าหลักการพื้นฐานตื้นๆ แต่คนไทยมันไม่รู้จัก ก็คือว่าพระภิกษุสะสมอาหารไม่ได้ ฉะนั้นใครจะเอาอาหารที่ เก็บไว้ทานนานๆไปให้ภิกษุไม่ได้ครับ ท่านทานมื้อเดียวแล้วก็ต้องบริจาคไปทั้งหมด จะสะสมไม่ได้เลย หรือแม้แต่ผลไม้เนี่ยก็จะต้องทำให้กัปปิยะเสียก่อน หมายถึงว่าผลไม้ไม่ได้ใช่ว่าพระจะฉันได้ทุกประเภททุกแบบไม่ใช่ จะต้องผ่านกรรมวิธียกตัวอย่างเช่นมะม่วงเนี่ย จะถวายทั้งลูกเนี่ยหรือแม้แต่ปอกเปลือกเนี่ยยังฉันไม่ได้ เรียกว่ากัปปิยะหมายถึงว่าผลไม้ใดก็ตามที่นำไปปลูกแล้วสามารถงอกได้เนี่ยพระภิกษุฉันไม่ได้ ดังนั้นถ้าเราจะถวาย มะม่วง ก็จะต้องปอกจะต้องตัดเป็นชิ้นๆ คือว่าไอ้ชิ้นพวกนี้เอาไปโยนลงดินยังไงมันก็ไม่ขึ้นแล้วเพราะว่ามีแต่ชิ้นเนื้อมะม่วงเป็นต้นเรื่องแบบนี้ผมก็เชื่อคนไทยส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องหรอกครับ นี่ไงครับก็คือเหตุผลที่นำมาเล่าให้ฟังว่าการ ไป ถวายภัตตาหารที่เนี่ย ผมได้พบกับภิกษุที่เรียนโดยเฉพาะ 100% ไม่พระ ตะลุมบอลส่งเดชแบบวัดทั้งหลายบางรูปก็สนใจทำบางรูปก็ไม่สนใจบวกส่งเดช ก็มาที่นี่จะเหมาะสมกว่าซึ่งพื้นที่เนี้ย ท่านแนบมหานีลานนท์เนี่ยท่านเป็นผู้บริจาคโดยการจัดตั้งเป็นมูลนิธิแล้วก็มีกรรมการมูลนิธิมาบริหารจัดการเรื่องการเงิน อีกรายหนึ่งท่านอาจารย์ผมเองดร.สุการดากลิ่นถือศีลท่านก็ยังทำงานรับราชการอยู่อายุน้อยกว่าผมตั้งหลายสิบปีแต่มีความรู้สูงมากทางด้านอภิธรรม เนื้อหาที่นี่บางส่วนเนี่ยผมก็ได้มาจากการสรุปงานวิจัยในระดับดุษฎีนิพนธ์ของท่านตอนที่ท่านทำปริญญาเอก ในเรื่องการเกิดในเรื่องที่มาของ วิบากดีวิบากชั่วต่างๆเนี่ยผมก็สรุปมาจากงานวิจัยของท่านนี่แหละครับ ท่านก็เปิดบ้านของท่านเป็นบ้านส่วนตัวที่ปราณบุรี เป็นสถานที่สำหรับวันเสาร์อาทิตย์ให้มีญาติธรรมมาแลกเปลี่ยนสนทนาธรรมกันโดยให้ยิ่งเน้นทางด้าน การสนทนาเรื่องอภิธรรม มีอีกหลายหลายท่านครับท่านอาจารย์สุจินต์บริหารวรรณเขต ท่านเห็นนามสกุลของท่านอาจารย์สุจินต์ก็จะรู้ดีว่า บิดาของท่านก็เป็นขุนนางเก่า บริหารวรรณเขตก็ต้องทำงานเกี่ยวกับกรมป่าไม้แน่นอน ท่านก็ตั้งเป็นมูลนิธิเผยแพร่พุทธศาสนาขึ้นมาแล้วก็มีกรรมการมาจัดการบริหาร ท่านเหล่านี้ก็เหมือนกับคุณยายเนื่อมที่ท่านมีความศรัทธาในพุทธศาสนาแล้วก็บริจาคที่ดินถึง900กว่าไร่ให้เป็นพื้นที่ธรณีสงฆ์ตอนนี้คนชั่วมันก็มาคดโกงกันไปเอามากลายเป็นจนทั้งเป็นสนามกอล์ฟอย่างที่พวกเราคงได้ยินเนื้อหาแล้วและหลายคนเนี่ยที่ไม่มีหลักก็จะสับสนเช่นว่ามีคนคนหนึ่งก็มาบอกว่า ที่ดินเนี่ยมันเยอะเหลือเกินเกินนะ10 ไร่ ถ้าวัดไม่ต้องการเนี่ยวัดก็ควรจะต้องให้นำไปขายเสียจะได้เอาเงินมาใช้ในกิจการของวัด ฟังดูดีใช่ไหมครับไอ้คนที่ไม่มีความรู้เลยก็จริงนะก็พระไม่ต้องการที่ดินเยอะๆขนาดนี้ก็เอาไปขายถูกแล้วไม่ถูกไปถูกได้ไงล่ะ ทำไมไม่ถูกอ่ะผมจะเล่าให้ฟังว่าที่มาของการสร้างวัดคืออะไร 1. วัดไม่ใช่เกิดจากการที่พระสร้างขึ้นภิกษุ สร้างวัดเองไม่ได้ ในสมัยองค์สัมมาสัมพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่นั้น มีสงฆ์อยู่สองประเภท คืออริยสงฆ์และสมมุติสงฆ์ อริยสงฆ์เนี่ยนับตั้งแต่ระดับโสดาบัน สกิทาคามี อนาคามี และอรหันต์ นี่ก็คือเรียกว่าอริยสงฆ์ แต่แบ่งเป็นขั้นลำดับต่างๆ สูงต่ำแตกต่างกันไป ส่วนภิกษุทั่วไปเนี่ยเรียกว่าสมมุติสงฆ์ ไม่เท่ากันใช่ไหมครับ สมมุติสงฆ์ก็คือผู้ที่ยังไม่ได้อะไรเลย ยังไม่ได้อภิญญาอะไรทั้งสิ้นเลย ก็บวชไปเพื่อความศรัทธาบ้างอะไรบ้าง เนื่องจากไม่มีที่อยู่อาศัย ในสมัยพระพุทธองค์พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสรู้ ใต้ต้นโพ จำได้ไหมครับ ในพุทธประวัตินะ ก่อนจะตรัสรู้ก็มีพญามารมาทำการก่อกวนต่างๆนานาจนกระทั่งบรรดาให้น้ำมาท่วม จนเกิดมีพญานาคใหญ่เนี่ยเห็นว่าพญามารมันแกล้งเหลือเกิน ก็มาขดตัวเป็น บัลลังก์หรือเป็นที่นั่งให้พระพุทธองค์ทรงใช้ในการประทับปฏิบัติธรรม แล้วก็แผ่ เศียรพญานาคออกมาบังฝนที่จะสาดเข้ามาและตัวพญานาคก็ใหญ่โตมาก ก็ทำให้สูงกว่าระดับน้ำที่พญามารมันส่งลงมาให้ท่วมพระพุทธองค์ เมื่อบรรลุแล้วก็ใช้หลักในการอยู่อย่างเรียบง่ายก็คืออยู่ในป่า อาศัยอยู่ใต้โคนไม้บ้าง ต่อมาเมื่อไปโปรด ปัญจวัคคีย์ โกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะและอัสสชิ ทั้ง5พระองค์นี้ก็บรรลุเป็นอรหันต์ลัดหลั่นตามลำดับก่อนหลังกันไป จากนั้นก็มี กุลบุตร มีความศรัทธาก็เข้ามาบวชมากขึ้นมากขึ้น ก็อย่างที่บอกแล้วว่าสมมุติสงฆ์เนี่ยยังไม่รู้เรื่องอะไรเพียงแต่เข้ามาเริ่มศึกษาเท่านั้นเอง ดังนั้นการหาที่อยู่ต่างคนก็ไปต่างถางไม้ถางป่า หาที่เหมาะๆที่ตัวเองเนี่ยจะใช้ในการปฏิบัติศึกษาพระธรรมกันไป ก็เกิดมีเหตุการณ์ขึ้นมาตรงที่ว่าพวกสมมุติสงฆ์เนี่ยไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยว่าไอ้พื้นที่ที่ตัวเองไปโค่นต้นไม้หรือไปถางให้มันเรียบราบเนี่ย มันมีเทวดาประเภทหนึ่งเขาอาศัยอยู่ เทวดาในเทวภูมินะแบ่งเป็น6ชั้นลดหลั่นกันลงไป ชั้นต่ำสุดเรียกว่าจาตุมหาราชิกา พวกนี้แหละครับไม่มีวิมานของตัวเองก็ต้องอาศัยอยู่ตามต้นไม้ใหญ่ๆเรียกว่ารุกขเทวดาในภาษาไทย ตอนนี้พวก สมมุติสงฆ์เนี่ยเขาไม่รู้ก็ไปโค่นต้นไม้ซึ่งเป็นที่อยู่ของรุกขเทวดา พวกนี้ก็มาทูลฟ้องพระพุทธองค์ว่า พระพุทธองค์สาวกของพระองค์นั่นแหละไปทำลายที่อยู่อาศัยของพวกหม่อมฉัน ทางไงช่วยแก้ปัญหาให้ด้วยถางกันใหญ่แล้วท่านก็เลยทรงห้ามพระภิกษุไม่ให้ถางไม่ให้ตัดต้นไม้ แล้วก็ พืชสีเขียวก็ตัดไม่ได้ ก็เป็นพระวินัยข้อหนึ่งจนทั้งปัจจุบันนี้ ตอนนี้ ภิกษุมีมากขึ้นมากขึ้นที่มาศรัทธา มาบรรพชาเป็น ภิกษุเพื่อศึกษาพุทธศาสนา ท่านอนาถบิณฑกะท่านเป็นมหาเศรษฐีใหญ่เลย ท่านก็มีความศรัทธามากก็เห็นว่าภิกษุทั้งหลายมีความเป็นอยู่อย่างลำบาก ก็เลยปรารณาตัวเองจะขอสร้าง อุโบสถ ให้เป็นสถานที่ที่ภิกษุเนี่ยจะมาใช้ประโยชน์ และต่อมาก็จะกลายเป็นวัดนี่แหละครับนั้นวัดเนี่ยเกิดขึ้นจากพวกญาติโยมไม่ใช่พระสร้าง ท่านก็ดูวัดใหม่ยายแฟงสิ ที่เรียกว่าวัดคณิกาผลน่ะ ยายแฟงแกเป็นแม่เล้า แกเปิดซ่องกะรี แต่แกศรัทธาในพุทธศาสนา ก็เลยรับรวบรวมเงินของตัวแกเองด้วยของกะหรี่ทั้งหลายด้วยมาสร้างเป็นวัดเรียกว่าวัดใหม่ยายแฟง แล้วต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นวัดคณิกาผล ยายแฟงก็เคยทูลถาม สมเด็จพระสังฆราชในยุคนั้นว่าการที่ สร้างวัดให้เนี่ย แกจะได้บุญเยอะไหม ท่านก็ตอบตามตรงว่า ได้ครึ่งเสียครึ่ง ได้บุญก็คือว่าการที่มีศรัทธาต้องการส่งเสริมทำนุบำรุงพระศาสนานั่นแหละคือจิตดีอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วเสียล่ะก็เงินที่แกได้มาแกเอามาทำเนี่ยก็คือเงินจากการค้ามนุษย์เขาเปิดซ่องกะหรี่ก็คือการค้ามนุษย์นั่นแหละครับซึ่งเป็น มิจฉาอาชีวะเป็นข้อห้ามข้อหนึ่งที่ไม่ให้ชาวพุทธ กระทำการแสวงหาเงินโดยวิธีนี้ดังนั้น การที่สละเงินจำนวนมากมายแค่ไหนก็ตามก็ได้เงินไม่ครบ วัดใหม่ยายแฟง วัดที่อนาถบิณฑกะสร้างขึ้นมาหรือแม้แต่ยุคของพระเจ้าอโศกมหาราชก็ทรงทำนุบำรุงพระศาสนาจำนวนมากมาย วัดหลวงทั้งหลายที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลต่างๆทรงสร้างขึ้นเห็นไหมครับเกิดจากการที่ฆราวาสมีความศรัทธา อันนี้ที่มาเสียก่อน แล้วการที่คุณเนื่อม ได้มีจิตศรัทธาอย่างสูงมอบที่ดินให้วัด ถ้าหากเป็นไปอย่างที่คนนั้นเขาพูดกันเมื่อวานผมก็ฟังรุ่นพี่ผมเองผมก็รู้จักท่านท่านก็รู้จักผม ออกรายการ13สยามไทยอะไรเนี่ยก็มาชี้แจงว่านี่นะวัดก็ไม่อยากได้ที่เยอะแยะไม่บริหารไม่ได้ละก็เลยประชุมสงฆ์ไม่เอาไปขายดีกว่า <laughs> เอาเงินมาพัฒนาวัดฟังดูตื้นๆว่าดีมันผิดหมดเลยนะครับ คุณยายเนื่อมบริจาคที่ดินให้วัดไม่ได้ให้มูลนิธิ มูลนิธินั้นเป็นเอกชน วัดเนี่ยท่านหมายถึงว่าท่านต้องการให้คณะสงฆ์ เอาละคณะสงฆ์ถ้ารับเอามาใช้ประโยชน์แต่ไม่ใช่เอาไปให้เช่าต่อ พวกนั้นผิด เขาบริจาคให้ใช้ประโยชน์ในเรื่องพระศาสนาเท่านั้น ท่านจะเห็นวัดทั้งหลายที่หากินกันเป็นก้ำเป็นสันเนี่ย อยากไปตลาดนัดเหรอไปดอนหวาย วัดดอนหวาย ขายของเป็นล่ำเป็นสันเลย สถานที่จอแจชุลมุนมันไม่ใช่ที่ปฏิบัติธรรม มันเป็นที่หาเงิน หรือแม้แต่การจัดงานวัดของวัดต่างๆเพื่อหาเงินเนี่ย มันผิดทั้งนั้นครับ ให้เช่าที่วัดเป็นที่จอดรถ เก็บตังค์ครั้งละ40 บาท 20 บาทก็แล้วแต่ ผิดหมดนรกทั้งนั้นแหละ แล้วทำไมทำเห็นเขาทำกันเยอะแยะ ก็มันอยากได้เงินน่ะ อย่าเอาพระวินัยมาปนกับความโลภของมนุษย์สิครับ กรณีของที่ดินของคุณเนื่อม ถ้าหากคณะสงฆ์ไม่ต้องการ ทำได้อย่างเดียวครับ คืนให้กับทายาทของคุณเนื่อม เพราะว่าคุณเนื่อมท่านไม่อยู่แล้ว ท่านไม่มาทวงที่คืนอย่างที่ไอ้พวกสื่อทั้งหลายมากันแนกันแหนว่าใช้คำพูดที่ไม่สุภาพเลยว่าผียายเนื่อมจะมาทวงคืนอะไร มันเป็นการไม่ให้เกียรติเขา คุณเนื่อมท่านเป็นคนที่ดีจิตใจบริสุทธิ์สะอาด ไปเรียกไปผียายเนื่อมทำอย่างกับหนังไทยอ่ะ มันจับจ้วงแล้วล่วงเกินเขามากนะครับ และผมเชื่อว่าคุณยายเนื่อมมีจิตศรัทธามากขนาดนี้ท่านไม่สนใจหรอกว่าใครจะเอาไปทำอะไร เพราะท่านจบของท่านแล้ว ท่านมอบให้แล้วก็เหมือนกับการกรวดน้ำความหมายการกรวดน้ำผมเคยเล่าให้ฟังแล้วนี่นาว่า เมื่อบริจาคทรัพย์สินต่างๆ ให้ไม่ใช่เฉพาะแต่ให้วัดให้ใครไปก็แล้วแต่ จะต้อง รู้สึกเหมือนว่าเราเทน้ำลงไปบนพื้นดิน ถ้าเกิดเราอยากกลับใจเฮ้ยไม่น่าให้ดีกว่าเอาคืนเอาคืน มันคืนไม่ได้ เทน้ำลงไปบนพื้นดิน มันซึมลงไปหมดแล้ว จากนั้นต้องตัดใจ นั่นแหละท่านจะได้กุศลเต็มที่ ไม่ใช่เบื่ออยากดูโอ้โหดูงี้กูไม่ให้แม่งก็ดีโอ้โหที่ดินราคาขึ้น อันนี้กุศลไม่ได้เลย บุญไม่ได้เลย จะบริจาคเท่าไหร่ก็ไม่ได้ บาปอย่างเดียว เพราะว่าจิตเกิดโลภะและโทสะ โทสะคือเสียดายไง ไม่ควรให้มันเลย คุณยายเนื่อมท่านไม่ใช่คนแบบนั้นแน่นอน ท่านบริจาคท่านตัดไปแล้วท่านมันไม่เรียกร้องคืน ไอ้คนที่มันไปโกงท่านเองนั่นแหละจะรับวิบากชั่วไป ท่านไม่เกี่ยว นั่นคือการลักทรัพย์ วิบากช่วงการลักทรัพย์เมื่อวานพูดไปแล้ว กลับไปฟัง YouTube เมื่อวานนี้นะครับ ถ้าหากวัดไม่ต้องการคณะสงฆ์ไม่ต้องการ เป็นไปได้เพราะว่าไม่มีปัญญาจะดูแล ต้องคืนทายาทคุณยายเนื่อมเท่านั้น ไม่มีสิทธิ์จะมาขายเอาเงินมาแหมเอามาใช้พัฒนาวัดโกหกซะฟังรู้หล่อเลย ไม่จริง มึงต้องการเงินก็เท่านั้นเองครับ ท่านจำกรณีของไอ้สำนักพุทธสมัยก่อนที่ผอ.มันขี้โกงต้อง2คนติดต่อกัน ขนาดเป็นผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ ไม่ยังโกงเลยตุ้มเป๊ะ แล้วไม่ได้โกงเปล่านะ ไปสมคบคิดกับพระชั้นผู้ใหญ่ในระดับเจ้าคุณน่ะ ท่านจำเรื่องวัดสะเกตได้ไหมนะครับ ขึ้นศาลเลยนะ ฉ้อโกง คอร์รัปชันเบียดบังเงินหลวง ที่จริงเป็นพระไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมและยิ่งเป็นระดับสมณศักดิ์สูงส่งเนี่ยแต่มันเอาอะเพราะมันโลภะ ระดับเจ้าคุณระดับชั้นเทพชั้นพรหมทั้งหลายเนี่ยไม่ใช่ตำแหน่งทางพระเป็นตำแหน่งทางโลกอุปโลกกันขึ้นมา แม้แต่ตำแหน่งพระสังฆราชก็ไม่ใช่ตำแหน่งทางพุทธศาสนาพุทธศาสนาไม่มีตำแหน่งพระสังฆราช แต่วัด ภิกษุ ใครเหนือกว่าใครดูที่พรรษาใครอาวุโสพรรษามากกว่านั่นคือมีผู้เป็นผู้ที่อาวุโสสูงกว่าผู้ที่มีพรรษาน้อยกว่าก็เท่านั้นเองไม่มีตำแหน่งต่างๆตำแหน่งต่างๆทางโลกสร้างขึ้นมาทั้งนั้นครับ ก็ยังไปโกงเคยไอ้ผอ.พุทธศาสนาคนก่อนนู้นนะในคนปัจจุบัน มึงถึงสองคนเพราะมันคงเลียนแบบกันมาเฮ้ยหมูเนี่ยว่ากินเงินพระเนี่ยง่ายเหลือเกินก็ไปสมคบคิดกับพระที่มีโลภโมโทสันที่เป็นเจ้าอาวาสบอกท่านอยากได้สตางค์ไหม เดี๋ยวฉันจะทำเงินเอางบประมาณมาให้แล้วก็ถ้าได้งบประมาณไปนะมันต้องทอนไหมต้องทอนมันสักครึ่งแล้วกันนะ พระมันโลภก็มีนี่ครับก็มันเป็นสมมุติสงฆ์อะไม่ใช่อริยสงฆ์กิเลสยังหนาปัก ก็เฮ้ยเอาดิได้ตังค์นี่ว่าพี่ ก็แกะโกหกตามน้ำเข้าไปไอ้ผอ.คนสอพศบอกให้โกหกไงก็โกหกไป แค่ศีลห้ามันยังทำไม่ได้แล้วกระแดะจะไปเป็นเจ้าอาวาสใช่ไหมพอทำเรื่องโกหกไปไอ้ผอ.พศก็เด้งรับเลยก็เบิกงบประมาณมาเสร็จแล้วก็ให้พระส่วนหนึ่งเหมือนกับโยนกระดูกให้หมา พระมันก็เอาไปมันจะเข้าบัญชีของมันหรือเอาไปซ่อมวัด ท่านก็คิดว่ายังไงก็คิดไปก็แล้วกันอีกส่วนหนึ่งมันเอาเข้ากระเป๋า เห็นไหมครับ ขณะที่วัดสะเกษเนี่ยขึ้นศาลตัดสินและผิดเต็มๆแต่ทำไมไม่ติดคุกเพราะว่าผู้พิพากษาเห็นว่าเป็นสมณะชั้นสูง ก็อ้างอย่างเดิมแล้วครับสูตรสำเร็จเคยทำคุณงามความดีมาก่อนมากมายเห็นควรรอลงอาญา เห็นไหมครับ รอลงอาญาไม่ติดคุกก็จริง แต่ท่านเจ้าคุณน่ะไปนรก บายบาย ไม่สำนึกเลย เรียนมาขนาดไหนเปรียญธรรมกี่ประโยค เคยสำนึกไหมครับไม่ครับกิเลสมันหนาครับงั้นอย่าไปสนใจโอ้นี่นะชั้นนู้นชั้นนี้ละเปรียญธรรม9ประโยค900ประโยคทำไมทำอย่างนั้นทำได้ทั้งนั้นแหละครับเพราะกิเลสมันหนา เห็นการเบียดบังที่ดินของคุณเนื่อมเนี่ยก็เป็นลักษณะเดียวกันครับมันฉ้อฉลด้วยการหลอกและการลวง การหลอกคือหลอกไอ้พวกชาวบ้านทั้งหลายหลอกแม้แต่คนที่ไปซื้อที่จัดสรรในสนามกอล์ฟของมันเนี่ยว่าเอ้ยไม่เป็นไรถูกกฎหมายเห็นไหมคนทำเนี่ยระดับโอ้โหกังฉินใหญ่เลยใครๆก็รู้จักทั้งโลกเลยไอ้รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย ก็ไม่เขาเล่นด้วย และไอ้รองนายกไอ้หัวไอ้จะเรียกหัวงอกเดี๋ยวกระเทือนผมเองก็ไอ้เจ้านั่นมันก็ติดคุกไปแล้วเห็นไหมครับแต่ไปหลอกชาวบ้านเขาเขาไม่รู้เรื่องเขาก็จ่ายสตางค์ซื้อที่จัดสรร ตอนนี้ตามหลักกฎหมายแล้วเนี่ย เนื่องจากที่ดินนี้ได้มาโดยมิชอบ ก็ต้องเวนคืนทั้งหมดและคนที่ซื้อไปแล้วล่ะ ตามหลักกฎหมาย เขาก็ต้องออกและเขาต้องไปไล่เบี้ยกับไอ้บริษัทที่เอาที่โกหกมาขายเขา แต่ก็ไม่กล้าทำกันเพราะว่า คนมันเยอะเงินมันเยอะ แต่ที่จริงตามหลักต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับท่านใดที่เรียนทางด้านกฎหมายกรุณาช่วยชี้แจงด้วยถ้าหากผมพูดผิดแต่ผมแน่ใจผมพูดไม่ผิด การที่ถูกหลอกลวงแล้วก็เอาของโจร มาขายแล้วเราซื้อของโจรโดยที่เราไม่รู้เนี่ย ตำรวจเขามาตามเอาคืนเนี่ยเราต้องเอาทรัพย์สินนั้นคืนเขาไปคืนเจ้าของเขาไปเพราะเราซื้อของโจร แล้วเราก็ต้องไปเรียกร้องเอาไอ้โจรที่มันเอามาหลอกเราอีกทอดหนึ่งหลักการก็ต้องเป็นอย่างนี้แต่อะไรก็ตามครับอย่างนี้แหละครับผิดศิลข้อ ๒ เจตนาชั่วรุนแรงมีความมุ่งมั่นที่กระทำแล้วก็มูลค่าของทรัพย์นั้นมหาศาลน่าจะเป็นหลายหลายพันล้าน วิบากชั่วหนักแน่นอน ถ้าหนักขนาดนั้น ภพต่อไป ปฏิสนธิในนรกภูมิเท่านั้น เท่านั้นจริงๆหลักคิดเป็นอย่างนี้ครับถ้าคณะสงฆ์ไม่ต้องการทรัพย์สินของคุณเนื่อม ต้องคืนให้ทายาทของเขาไม่มีสิทธิ์จะเอามาขายเอาเงินมาหากินกันนุบนับนุบนับแล้วมาอ้างว่าจะเอาเงินไปพัฒนาวัดไม่ได้ พระจับเงินไม่ได้แม้แต่5 บาท10 บาทนี่จะเล่นเป็น10 ล้าน100 ล้านเลยเหรอ มันจะเกินไปหน่อยไหม เห็นไหมครับเพราะเอาหลักไปจับเนี่ยมันไม่มีอะไรที่มันซับซ้อนเลยครับเพียงแต่เราตะแบงเท่านั้นเองไม่ยอมใช้หลักอยากจะเบียดอยากจะเลี่ยงบาลีเพื่อเอาประโยชน์เข้าตัวเองผมยังบอกไงครับสังคมใดที่มันนับถือศรีธนญชัย สังคมนั้นบรรลัยทั้งสิ้นครับ ศรีธนญชัยเป็นคนชั่วครับเอามันมาเป็นตัวอย่างไม่ได้อย่าไปเชิดชูบูชามัน ถ้าชอบคนฉลาดต้องเชิดชูอิคคิวซัง อิคคิวซังไม่เคยเบียดบังใครใช้ปัญญาช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากแต่ไอ้ศรีธนญชัยเบียดบังทุกคนใช้ปัญญาเพื่อกอบโกยเอาเข้าตัวเอง ถ้าใครชื่นชมศรีธนญชัยท่านปรามาสชี้หน้าได้เลยว่าไอ้นั่น ชั่ว ชั่วดีต้องชัด ไม่มีกำกวมครับตั้งใจจะพูดถึงเรื่องไอ้แป้งอีกเหมือนกันนะแต่ว่าเข้ามาครึ่งชั่วโมงแล้ว ถ้าท่านใดสนใจอยากฟังไอ้แป้ง ว่ามันถูกผิดยังไง ตามหลักสัจธรรม ก็แจ้งมานะครับ ผมยินดีที่จะชี้ให้เห็นชัดเจนทีเดียว ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาคขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ